เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบสี่ กันยายน ที่หน้ากองบังคับการกรมทหารม้าที่ เจ็ด ค่ายเปรมติณสูลานนท์ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น นายประดิษฐ์ ญาณประเสริฐ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพกระนวน พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการคณาจารย์และนักศึกษา ร่วมมอบหุ่นยนต์ เค ไอ ซี Robot ทู ของวิทยาลัยการอาชีพกระนวน ซึ่งเป็นตัวที่ สอง ให้กับโรงพยาบาลสนามจังหวัดขอนแก่นแห่งที่ สี่ ที่พัฒนามาจากหุ่นยนต์ตัวแรก เพื่อทำการสื่อสารกับผู้ป่วยโควิด และยังเพิ่มจุดสำคัญคือ สามารถบันทึกภาพหรือบันทึกข้อมูลในการตรวจผู้ป่วยของบุคลากรทางการแพทย์ หรือการส่งของหรือส่งยาไปให้ผู้ป่วยพร้อมทั้งรับข้อมูลจากผู้ป่วยได้มากขึ้น และทันต่อการรักษา ซึ่งที่ผ่านมาได้สร้างหุ่นยนต์ เค ไอ ซี ตัวที่ หนึ่ง และได้มอบให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกระนวนมาแล้วหนึ่งตัว โดยมีนายทวิช พิมพะ นายอำเภอกระนวนเป็นประธานรับมอบหุ่นยนต์ พร้อมด้วยนายแพทย์วิโรจน์เลิศพงษ์พิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกระนวน และทีมแพทย์พยาบาลร่วมรับมอบ
ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยนะครับมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับกับทางคุณหมอที่จะมาดูแล คนป่วยโควิดนะครับเพราะว่าเราจะได้ลดการสัมผัส แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารระหว่างที่ระหว่างที่ผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่เราสามารถสื่อสารกันได้ครับแล้วตัวที่สองเนี่ยจะทันสมัยขึ้นกว่าตัวแรกก็คือสามารถที่จะดูภาพนะครับเป็นมอนิเตอร์ได้ระหว่างคนป่วยกับ คุณหมอที่อยู่ข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นก็ ตรงนี้จะช่วยลดการสัมผัสลดการติดเชื้อจากบุคลากรทางแพทย์แล้วก็กับผู้ป่วยครับ
สำหรับหุ่นยนต์ตัวที่หนึ่งเนี่ย ประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ชัดเจนครับว่าสามารถที่จะช่วยการทำงานของแพทย์และก็พยาบาลได้ในการที่จะต้องเดินเข้าไปหาผู้ป่วยด้วยตัวเองเข้าไปใกล้ผู้ป่วยเราก็สามารถที่จะใช้หุ่นยนต์เนี่ยเป็นตัวที่จะเสิร์ฟยาเสิร์ฟเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่มันไม่เร่งด่วนแล้วก็ให้คนไข้ออกมารับได้นะฮะเราสามารถที่จะลดการเผชิญหน้ากันแล้วก็สามารถที่จะประหยัดชุดในการที่จะป้องกันด้วยนะครับอันนี้คือเป็นหุ่นยนต์ตัวที่หนึ่งคราวนี้หุ่นยนต์ตัวที่สองตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยในสถานการณ์ตอนนี้ครับเพราะว่าที่ค่ายเปรมของเราณตอนนี้คนไข้ทั้งหมดเป็นพม่านะเป็นพม่าเนี่ยการสื่อสารของเราเนี่ยกับเขาเนี่ยมันมีความยากลำบากมากและการพูดผ่าน ลำโพงจาก nurse station ไปยังหอผู้ป่วยเนี่ย มันเสียงก้องและเป็นการสื่อสารที่เขาไม่ค่อยเข้าใจแต่ถ้ามีหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถที่จะเข้าไปใกล้ตัวคนไข้ได้และพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดได้เนี่ยมันจะทำให้การสื่อสารดีขึ้นแล้วก็การดูแลย่อมจะดีขึ้นแล้วก็ปลอดภัย ครับ
หุ่นยนต์ตัวที่สองนี้เป็นหุ่นยนต์ที่รับการพัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่ง เนื่องจากว่าในตัวแรกเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเคลื่อนไหว สื่อสารส่งของผู้ป่วยได้อย่างคล่อง แต่ขณะเดียวกันเองเนี่ยพอมาตัวที่สองนี่เรามีโจทย์หนึ่งก็คือเรื่องของการบันทึกนะครับ ในตัวที่สองจึงมีเรื่องของ memory จึงมีเรื่องของกล้องวงจรปิดนะครับ ที่เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นมา เพื่อให้ หุ่นยนต์ตัวนี้สามารถที่จะบันทึกเหตุการณ์หรือบันทึกภาพ หรือบันทึกข้อมูลในการตรวจการในการตรวจเยี่ยม หรือในการที่จะส่งของไปยังผู้ป่วยส่งยาก็แล้วแต่นะครับ ให้ผู้ป่วยได้รับการ รับข้อมูลจากผู้ป่วยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทันต่อการที่จะดูแลรักษา